ครับเลยมาอยู่กับผมคนกินน้ำซิงครับผมเอ้ยเอ้ยเฮ้ยจะไงนะไม่กระไรเงยมือเฮ้ยโอ้โหโหดโหดันนี้อยู่กับเมื่อว่าเป็นไปสกูร์ตะลุม สิงแล้วก็เสคริตวันนี่อยู่กับทีทมงานเซคริตดัมซิงครับคุณกระเบิดพี่เมืงวันนี้งานร registry, right? ああับเหมาทผมที่ครับสุดจัดคณะบอกโอ้รอบนาฟีรอปรีครูนาบัตทีมเวิร์กบัตเรอบทีมเวิร์กอ่ะมือกันนี่ สงโตรุลาปนะัเ,ออลเลยัลเลยลือื้อจัดลยออดาเ,เ,เจตัวเจตัวด้วยบัดคิวด้วยเข้าชมคอนเสิร์ต ลนพุ่งเก็บเลยว่ได้อัดเอลฟ์วัตไฟมุไฟโตรแมนสิเอออัดได้ตันลปุรูเหรอไอตร สิ่งดินดวนกิจัดโอาไว้แบบนี้นะอาสงครามกับสงครามแต่เมื่อหาสงครามบินกับลังมือบาดเบิดนาบเบิดไม้มอเได้์เกียร์เลยนี่มียุบโลติดนี่นาฬิกาไทยเนื้อยุบโลเลยเบอร์มอเตอร์ไซค์เออประกาศมุกปลุกโอ้มีแต่ลูดลุกลุกโอ้เออคันนิวเรย์ย้อนโคแบบโครีนไทเท้แบบเบอร์เบอร์ดา ថោធម្មតាពេជ្យទៅលើបាទមើលជឿទិញថោដាក់លើបាទអឺទួតតេងវាមានក្រងតេងស៊ីងនេះក៏ថោគេសั่งមកពីរោងງານគឺអ Oren ធម្មជាតិលើមើលបាទនេះ Oren យកថោដូចគ្នាបាទថោគ្រងលោកយក Oren បើថោវិវីចទេ ពីបតាក៏ដូចគ្នាបើថាផលរោងງານដើមដើមມັນមានកម្លាំងចូលចេះទេបាទនេះនេះមើលថាផលពីមិមឬប្រូហ្វិតបាទពេកពេទនេះបាទដាក់ផលវៀលស្រាច់ហើມັນរេងម្លេះទេលួតជីវហើយបាទអានេះក៏កោណាកាស៊ីងបាទបើបន្ថែមផលវីពីតយ៉ាងអេកដល់ចំមកច្នេះដាក់ໂຕថ្មីមកដកបន្ថែមត្រូនបាទអូមើលថាមើលបាទលើកបានរេងណាបាទថូន แต่โทรงงานไปกรปัดกระเชลตรอมันไม่ค่อยเรอย่างนี ah ้ดอกมันจะชอบดับเวลาชกตักหลังดับเลยปุ๊บอ๋อมือเมือกีจับเอาดิอกนนี่มือว่านี่ๆๆๆนี่ๆบ่ทาดโทเดิมดับแล้วปานนี้น่ะอันนี้ทอซิ่งโอ้ย กลุงมากอันนี้จะต่เร,เรงจนะต่มีอะไมือนมันจะพลิ้พล SAN ั้มพลิ้พลั้เออสรุละบอแรงทุกขันสั่งได้ตั้งใจไายไดรไายมันโอ้ยกระโดดเกาะโย่เลยฮึบฮึบ โซ่เดิมดับแล้วบ่เดว่ะคึอครับคึ๊ครับเออคือธรรมดากครับลีคลจึงก็กินธรรมดาแบบนีมันไม่หนาแบบออโต้มติกับนะรุ่นใหญ่ให่ก็จะมีออโต้เลยบ่ง่อยหอกแบบอัตโนมัตินี้นมื่อผู้รู้ในช่อะไรวจึงก็เกิดกระดิ่งหมดนโอ้มือหนูไตเกิดกระดามไกไตหมด ยืมกันแหละขึ้นวันมือว่ะมือว่ะถุงโยกโลด,ดิโอ้นี่เออนี่นี่นเคยเคยกากาเมาจางตักรายวันแบบไรวันเติดตรูติดตรูละนี้กาเมาเออเมื่อตายคือติตับุอยได้แบบบุหอ่อเป็นจางแบบอย่างไรก็ภาคภาษาไทยไม่ได้ต้องสักภาษาเขมรแบบไปกีทาลืมคำพืชนแบบ ฝนสีบาบอูลบาดมือหนูขคือตุกเชืกอกกรนูว่เริ่มตันหนูเคลียดดอปพัวมันคือคลุกคลุกคลุกหนมือเขียวนาำน,นูก็มือว่าโอ้สุดจัดประหลาดโบกอะไงเนี่ยเออพา,ามือว่าดาตัดเลยเนาะมือหนูเอ้ยมือหนูเดี๋ยวมาแน่ลูกพี่จะสั่งออกอีคันเป็นรถบดแบบ รับทมที่บทให้เต็มที่บดตอนนี้นก็มันเป็นบานเจ้งเออเออมือแต่ความแรงบัดอ่ะคลิปนี้ก็เปิดอีพีหนึ่งไปก่อนเดี๋ยวมาติดตามอีพีสองไอ้มือบบอยากทีมงานคุณภาพดำซิ่งบ,บินระเบิดคิปบินดวนบบบไงเนี่ยม,มือว่า อเออมือความแรงเลยความเอาใจสไตล์ใครสไตล์มันครับสไตล์ฉันต้องดันให้มันแรงแรงมือวะ่ะโอ้โหเลยวะ่ะเตือนตุน่มตุ่มตุ่มตุ่มบานตีกามเมาลูกบมจอสวงลูกเท่เต็มรูจร้จใจนี่ได้บัดอ่ะทีนี้ก็เัดคลิป,ปน,นี้เสรน จะมาติดตามพี่พี่โงจ้ะขอบคุณเอฟซีนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจตอนนี้ก็สงครามก็เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับยิงกันทั้งวันนะครับไอ้เราก็ดันทั้งวันเหมือนกันเลยอเออเมื่อไราจะจบจะสิ้นเลยแบบอโอเคแค่นี้ประมาณนี้ไปก่อนเนาะจ้ะขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับติงชมกันได้นะครับผม ทลิงานนี้มันสบายใจเชืออ่อๆปัดจชไดมอ๋อโอเครู้เรื่องกระเบิื่องราวคลิปนี้ก็สมอนุญาตเมื่คืนปในเซนต์บารตโอเคครับผอม